สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าศูนย์ นี่เซิร์ฟใหม่ มื้อนี้เราสิมาสุ่ม ก่อนสิสุ่มกะ ตอนนี้ เลเวล ยี่สิบห้า พลังหมื่นสี่ แต่กะ เอาสายฟรีเนาะ นี่สายฟรี โบนัสเติมเงินตู้ไม่เติม ตอนนี้กะอยู่กิว กิวเล่นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่อันนี้ เล่นไปเลย เอา เออ เล่นเรื่อยๆ มาไป วันนี้เราสิมาสุ่ม เราจะมาสุ่ม สุ่ม ตอนนี้ตัวเหลืองมีอยู่ยี่สิบเอ็ดใบแล้วก็ ตัวแดง ตัวแดงสามสิบหกใบ เอาก็เอานี้ก่อน แล้วก็ใส่ไปก่อน ตูมหนึ่งครั้ง อย่าไปหวังอะไรกับ อย่า อย่าไปหวังให้ยังกับตัวเหลือง ให้กับตัวเหลือง มันบังบ่ได้อยู่แล้ว ปิด โอ้ ปิด โอ้ย เสียงดังแล้วเนี่ย ยืนยัน มา สิบครั้ง ตูมเข้าไป ต้องใส่หมัดจริงจังจริงโจ้แล้ว หมัดจริงจังจริงโจ้ ตูม โชะเข้าไป สีทอง เฮ้ย สีม่วงก็ยังดี สีม่วงก็ดี โกลเด้นบอลมา มันต้องเป็นโกลเด้นบอลเด้ โอ้ หน้ากากหวาน กระจอกดีว่ะ อีกสิบครั้ง โชะ กดข้ามไปเลย ตูม สีทอง สีทอง โอ้ย สีม่วง โอ้ย <laughs> สุดยอดสเตียรอยกะ ยังก็ฟูเคเก่าเลย ฟูเคเก่า โชะ โชะ มิดจัด มา ตัวเหลืองบ่นี่ แปดครั้งไป แปดไปจักเทื่อวะ มา เปิดแรก มีคนบอกว่าได้หน้ากากหวาน วี สอง พร้อม ข้อยต้องได้แล้วล่ะ สีทอง โอ้ย เปิดแรกก็สีม่วง โชว์เข้าไป ตอนนี้ก็ โอ้ย <laughs> ซื้อนี่เขาเขาได้สแน็ค เอา โมเมนต์บ่ โมเมนต์สแน็คบ่ สติงเกอร์ เอ้า สุ่มได้สี่เทื่อมันตัวนี้ไหม มา เปิดสอง โชะเข้าไป มาเลย หมัดเอาจริงจังๆ ตูมเข้าไป โชะเข้าไป โชะสีทอง เอ้ย เปิดสองสีทอง เปิดซองสีทอง ชุ <laughs> โอ้ย เพื่อ ซุปเปอร์ดักชาย โอ้ย ออกจากโพลีกับแม่เป็นซุปเปอร์ดักชายบัดนี้ ตายละ มา อีกสองเทือ ชุเข้าไป โอ้ย สีทองอย่างดี ในตัวไหม ชู ตูมเข้าไป ชูเข้าไป สีทองมาดู สีม่วง
แค่เพลงอยู่มานอนเนาะ
ควรออก โอ้ย อันนี้ แม็กสายฟ้า แม็กสายฟ้า โอ้ย ได้ก็ได้ ดาร์กชาย โอ้ย เฮ้ย มา สมายแมน มา ครั้งที่สี่ เปิดสี่ ไป มันต้องสีทองอะจังหวะนี้ ต้องเป็นกาโลหรือว่า ไอ้ อิหยังก็ กาโลก็ไป ซอมบี้แมน ไป ตูมเข้าไป สีทอง ชุ โอ้ย เรียบร้อยเลย เอ้า อันนี้ ข้อไอ้นั่น ข้อไอ้ก็ ไอ้ด็อกเตอร์จีนัท นี่ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์จีนัท ตูมเข้าไป เปิด โอ้ย ขาดเอ็ดอีหยัง ขาดบีก็ว่าพอแห้งแล้ว มา ตัวม่วงมีอยู่สองใบ โอ้ เดี๋ยว เราต้องเอาทัดป่ะ เพราะว่า ซุปเปอร์สตาร์กิกี้มีทัตสึมากิ เราต้องมี ชุเข้าไป มันแรกขั้นสีทองนี่แจมเลยนี่ ชู ตูมเข้าไป สีทองปิกประกาย <laughs> อย่ามาฝันอะ ไม่ได้ฝันไม่ได้หยังหรอก เขาก็ไปขนาดเอาอีกหนึ่งครั้ง ชุเข้าไป ทัตสึมากิ กดข้ามไปเลย ตูม นี่เรียบร้อย ฮีโร่คลาสเอส ฮีโร่คลาส S ที่คุณได้ก็คือ <laughs> ซุปเปอร์ดาร์กชาย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับความเกลือเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าศูนย์ เอารับรางวัลก่อน ตูมเอาไป โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับความเกลือเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าศูนย์ ไปแล้วครับ